เหล่านี้คือกฎหมายและคำตัดสิน ซึ่งท่านจะต้องระวังที่จะกระทำในแผ่นดิน ซึ่งยาฮูอา พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านกำลังประทานให้ท่านยึดครองตลอดวันเวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่บนแผ่นดิน จงทำลายอย่างสิ้นเชิงทุกสถานที่ ซึ่งประชาชาติที่ท่านกำลังขับไล่ได้ปรนนิบัติพระผู้ทรงฤทธิ์ของพวกเขาบนภูเขาสูง และบนเนินเขาและใต้ต้นไม้เขียวทุกต้น และท่านจะต้องพังแท่นบูชาของพวกเขาและทุบเสาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาและเผาอาเชริมของพวกเขาด้วยไฟ และท่านจะต้องโค่นรูปแกะสลักของพระผู้ทรงฤทธิ์ของพวกเขาและทำลายชื่อของพวกเขาออกจากสถานที่นั้น อย่ากระทำเช่นนั้นต่อยาฮูอาพระเจ้าของท่าน แต่จงแสวงหาสถานที่ซึ่งยาฮูอาพระเจ้าของท่านทรงเลือกจากเผ่าทั้งหมดของท่านเพื่อวางพระนามของพระองค์ไว้ที่นั่นสำหรับที่ประทับของพระองค์และท่านจะเข้าไปที่นั่น และที่นั่นท่านจะนำเครื่องเผาบูชาของท่านและเครื่องบูชาของท่านและสิบชักหนึ่งของท่านและเครื่องถวายจากมือของท่านและเครื่องบูชาที่ปฏิญาณของท่านและเครื่องบูชาสมัครใจของท่านและลูกหัวปีของฝูงสัตว์และฝูงแกะของท่าน และที่นั่นท่านจะรับประทานต่อพระพักตร์ยาฮูอาพระเจ้าของท่านและจะเปรมปรีในทุกสิ่งที่ท่านได้ลงมือกระทำทั้งท่านและครัวเรือนของท่านซึ่งยาฮูอาพระเจ้าของท่านได้ทรงอำนวยพรแก่ท่าน อย่ากระทำเหมือนที่เรากำลังกระทำที่นี่ในวันนี้คือแต่ละคนกระทำสิ่งที่ถูกต้องในสายตาของตนเอง เพราะท่านยังไม่ได้เข้าสู่ที่พักและมรดกที่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านกำลังประทานให้ท่าน แต่ท่านจะข้ามยาเดนและจะอาศัยในแผ่นดินที่ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านกำลังประทานให้ท่านเป็นมรดก และพระองค์จะให้ท่านพักจากศัตรูทั้งหมดรอบข้างและท่านจะอยู่อย่างปลอดภัย และจะเป็นไปว่าณสถานที่ซึ่งยาฮูอาพระเจ้าของท่านทรงเลือก ให้พระนามของพระองค์ประทับอยู่ที่นั่น ท่านจะต้องนำทุกสิ่งที่ข้าพระเจ้าบัญชาท่านมาที่นั่นคือเครื่องเผาบูชาของท่านเครื่องบูชาของท่านสิบชักหนึ่งของท่านเครื่องถวายจากมือของท่าน และเครื่องบูชาอันประเสริฐทั้งหมดที่ท่านปฏิญาณถวายแด่ยาฮูอา และท่านจะเปรมปรีต่อพระพักตร์ยาฮูอาพระเจ้าของท่านทั้งท่านและบุตรชายและบุตรสาวของท่านและทาสชายและทาสหญิงของท่านและคนเลวีที่อยู่ภายในประตูเมืองของท่านเพราะเขาไม่มีส่วนแบ่งหรือมรดกรวมกับท่าน จงระวังตัวอย่าให้ถวายเครื่องเผาบูชาของท่านในทุกสถานที่ที่ท่านเห็น นอกจากในสถานที่ซึ่งยาฮูอาทรงเลือกในเผ่าหนึ่งของท่านที่นั่น ท่านจะต้องถวายเครื่องเผาบูชาของท่านและที่นั่น ท่านจะต้องกระทำทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าบัญชาท่าน เพียงแต่สิ่งใดก็ตามที่จิตใจของท่านปรารถนาท่านจะฆ่าและรับประทานได้ตามพระพรของยาฮูอาพระเจ้าของท่าน ซึ่งพระองค์ทรงประทานแก่ท่านภายในประตูเมืองทั้งหมดของท่านทั้งผู้ไม่สะอาดและผู้สะอาดจะรับประทานได้ทั้งละมั่งและกวางเหมือนกัน เพียงแต่เลือดนั้นท่านอย่ารับประทานจงเทลงบนดินเหมือนน้ำ ท่านไม่ได้รับอนุญาตให้รับประทานภายในประตูเมืองของท่านคือ10 ชักหนึ่งของข้าวของท่าน หรือน้ำมันองุ่นใหม่ของท่านหรือน้ำมันของท่านหรือลูกหัวปีของฝูงสัตว์หรือฝูงแกะของท่านหรือเครื่องบูชาใดๆที่ท่านปฏิญาณหรือเครื่องบูชาสมัครใจของท่าน หรือเครื่องถวายจากมือของท่าน แต่จงรับประทานสิ่งเหล่านั้นต่อพระพักตร์ยาฮูอาพระเจ้าของท่านในสถานที่ซึ่งยาฮูอาพระเจ้าของท่านทรงเลือกทั้งท่านและบุตรชายและบุตรสาวของท่านและทาสชายและทาสหญิงของท่านและคนเลวีที่อยู่ภายในประตูเมืองของท่านและเจ้าจงชื่นชมยินดี ต่อหน้าพระยาฮูวาพระเจ้าของเจ้าในทุกสิ่งที่เจ้าลงมือทำ จงระวังตัวอย่าทอดทิ้งลูไว้ตราบใดที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ในแผ่นดินของท่าน เมื่อยาฮูอาเอโลฮิมของท่านทรงขยายเขตแดนของท่านตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้และท่านกล่าวว่า ให้ข้าพเจ้ากินเนื้อเถิด เพราะท่านปรารถนาจะกินเนื้อท่านจงกินเนื้อตามที่จิตวิญญาณของท่านปรารถนา เมื่อสถานที่ซึ่งยาฮูอาเอโลฮิมของท่านทรงเลือกที่จะวางพระนามของพระองค์ไว้อยู่ไกลจากท่านเกินไปท่านจงฆ่าจากฝูงวัวและฝูงแกะของท่านซึ่งยาฮูอาทรงประทานแก่ท่านตามที่ข้าพเจ้าได้บัญชาท่าน และท่านจงกินภายในประตูเมืองของท่านตามที่จิตวิญญาณของท่านปรารถนา เพียงแต่เหมือนอย่างที่กินละมั่งและกวางท่านจงกินเช่นนั้น ทั้งผู้ไม่สะอาดและผู้สะอาดจงกินเหมือนกัน เพียงแต่จงมั่นคงอย่ากินเลือดเพราะเลือดคือชีวิตอย่ากินชีวิตพร้อมกับเนื้อ อย่ากินมันจงเทลงบนแผ่นดินเหมือนน้ำ อย่ากินมันเพื่อจะเป็นการดีแก่ท่านและลูกหลานของท่านภายหลังเมื่อท่านกระทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของยาฮูอา เพียงแต่ของถวายอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งท่านมีและเครื่องบูชาตามคำปฏิญาณของท่าน ท่านจงนำไปยังสถานที่ซึ่งยาฮูอาทรงเลือก และท่านจงทำเครื่องเผาบูชาของท่านทั้งเนื้อ และเลือดบนแท่นบูชาของยาฮูอาเอโลฮิมของท่านและเลือดแห่งเครื่องบูชาของท่านจงเทบนแท่นบูชาของยาฮูอาเอโลฮิมของท่านและท่านจงกินเนื้อ จงรักษาและเชื่อฟังบรรดาถ้อยคำเหล่านี้ทั้งหมดที่ข้าพเจ้าบัญชาท่าน เพื่อจะเป็นการดีแก่ท่านและลูกหลานของท่านตลอดไปเมื่อท่านกระทำสิ่งที่ดีและถูกต้องในสายพระเนตรของยาฮูอาเอโลฮิมของท่าน เมื่อยาฮูอาเอโลฮิมของท่านทรงตัดชาติต่างๆออกไปจากหน้าท่าน ซึ่งท่านไปยึดครอง และท่านยึดครองพวกเขาและอาศัยอยู่ในแผ่นดินของพวกเขา จงระวังตัวอย่าให้ติดกับดักที่จะติดตามพวกเขาหลังจากที่พวกเขาถูกทำลายไปจากหน้าท่านแล้ว และอย่าไปสอบถามเกี่ยวกับพระผู้ทรงฤทธิ์ของพวกเขาโดยกล่าวว่าประชาชาติเหล่านี้ปรนนิบัติพระผู้ทรงฤทธิ์ของพวกเขาอย่างไร และให้ข้าพเจ้ากระทำเช่นนั้นด้วย อย่าทำเช่นนั้นต่อยาฮูอาเอโลฮิมของท่าน เพราะสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนทุกอย่างที่ยาฮูอาทรงเกลียดชังพวกเขาได้กระทำต่อผู้ทรงฤทธิ์ของพวกเขา เพราะพวกเขาเผาแม้กระทั่งบุตรชายและบุตรสาวของพวกเขาในไฟถวายแก่ผู้ทรงฤทธิ์ของพวกเขา บรรดาถ้อยคำทั้งหมดที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านจงระวังที่จะปฏิบัติตามอย่าเพิ่มเติมหรือลดทอนออกไป